บทที่ 13 สรุปและต่อยอด Closing and Next Steps.
หัวข้อการเรียนรู้บทที่ 13 สรุปและต่อยอด Closing and Next Step เราเดินทางกันมาถึงบทที่ 13 แล้วนะคะ ซึ่งเป็นบทสรุปจบท้ายของการเรียนรู้นี้ค่ะ ซึ่งในบทนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ลองกลับไปย้อนดู เราเรียนกันมาถึง 12 บทกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งในแต่ละบทค่ะก็มีประโยชน์และมีเทคนิคต่างๆ มากมายโค้ชชมหวังว่าในเทคนิคและประโยชน์นั้นนะคะ ทุกคนจะสามารถนำกลับไปใช้ได้ค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะโค้ชชมอยากจะขอย้ำเตือนอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้การเรียนรู้เนี่ยค่ะ สามารถต่อยอดและพัฒนาได้ อย่างแรกเลยค่ะ เลยอยากจะขอย้ำเตือนให้ทุกคนค่ะ ได้ทำการ reflect หรือว่าสะท้อนการเรียนรู้ของตัวเองค่ะ ซึ่งการสะท้อนการเรียนรู้ของตัวเองนะคะ อาจจะทำได้ในทุกๆวัน ทุกๆสัปดาห์ หรือว่าในทุกๆ 2 อาทิตย์ค่ะ แต่ถ้ามากกว่านั้นมันอาจจะนานเกินไปนะคะ ดังนั้นค่ะในทุกๆวันทุกๆ สัปดาห์หรือทุกๆ 2 อาทิตย์ให้เรากลับมาแล้วก็ตกผลึกกับตัวเองค่ะว่าในสิ่งที่เราได้ทำไปแล้วได้ลงมือทำมันเกิดการเรียนรู้อะไรบ้าง เหมือนที่เราได้เรียนรู้ไปในโมดูลก่อนหน้านี้ค่ะ อีก step หนึ่งนะคะที่โค้ชชมอยากให้ทุกคนค่ะ ได้ลองทดลองทำนะคะ ก็คือหลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วนะคะ เราต้องปรับปรุงค่ะปรับปรุงสิ่งที่เราสามารถทำได้เพิ่มนะคะ แล้วก็ลองดูว่าในสิ่งที่เราทำได้เพิ่มนั้นนะคะ เราสามารถทำมันยังไงให้ดีขึ้นได้กว่าเดิมได้ค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเรานะคะสามารถทำในเรื่องของ reflection นะคะ แล้วก็เราปรับปรุงกระบวนการนะคะ ไปพร้อมๆกันเป็นไซเคิลค่ะโค้ชชมเชื่อว่าการเรียนรู้ที่เราเรียนมาค่ะ มันจะเป็นการเรียนรู้ที่ทำให้ทุกคนค่ะ สามารถนำไปใช้ได้จริง และเกิดการพัฒนาได้อย่างแน่นอนค่ะ และฝากทิ้งท้ายไว้นะคะ อีกหนึ่งเทคนิคเด็ดๆนะคะ ที่โค้ชชมจะทิ้งท้ายในบทนี้นะคะ ก็คือเทคนิคเรื่องของการสร้างนิสัยใหม่ด้วย Tiny Habits ค่ะ ซึ่งเทคนิคการสร้างนิสัยใหม่นี้นะคะโค้ชชมได้เอามาจากหนังสือเรื่อง Tiny Habits นะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่โด่งดังในเรื่องของการสร้างนิสัยใหม่ และมันเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ง่ายทำได้จริงค่ะ ในส่วนของหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เรานะคะจะสร้างนิสัยอะไรใหม่ๆ เรานะคะสามารถทำได้ 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือทำให้ทุกอย่างมันง่ายค่ะ หรือ anchor your habits ค่ะ การทำให้ทุกอย่างมันง่ายนะคะ ก็อย่างเช่น เวลาที่เราอะค่ะจะเริ่มอะไรใหม่ ๆ บางทีเนี่ยมันอาจจะเยอะและยากสำหรับเรา ก็ให้เรานะคะ เริ่มต้นจากสิ่งที่มันง่ายก่อน บางคนค่ะโหอยากจะออกกำลังกายมานานมากแล้วค่ะ แต่ว่าแค่คิดว่าตื่นขึ้นมาแล้วต้องไปออกกำลังกายวิ่ง 30 นาที <sighs> ก็เหนื่อยแล้ว ดังนั้นนะคะ แทนที่จะวิ่ง 30 นาทีค่ะ ก็อาจจะเป็นทำให้เราค่ะรู้สึกว่า เอ้ย เราไปเดินแค่ 1 นาที 2 นาที หรือยืนแกว่งแขน แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นค่ะที่ทำได้ง่าย ๆแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถทำให้มันเป็นการผูกกับนิสัยเดิมได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นบางทีนะคะ ถ้าเราอะค่ะเดินขึ้นออฟฟิศค่ะ ขึ้นลงออฟฟิศทุกที่เราอาจจะใช้ลิฟต์ใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ค่ะเราอยากจะออกกำลังกาย เราก็เปลี่ยนจากการที่เราใช้ลิฟต์ค่ะ เป็นการเดินขึ้นบันไดแทนค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็จะเริ่มเป็นการออกกำลังกายนะคะ ที่สามารถทำได้เช่นกันค่ะ หรือว่าถ้าสมมติว่าเรานะคะ ทุกทีเนี่ยเรานั่งวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ จากที่บ้านนะคะ ไปที่ปากซอยค่ะ ตอนนี้เราอาจจะเปลี่ยนใหม่ค่ะ ถ้ามันไม่ได้ไกลมากนะคะ แล้วก็ใช้การเดินแทนค่ะ ใช้การเดินไปในที่ที่มันมีระยะทางที่ไม่ได้ไกลมาก แทนที่เราจะนั่งวินหรือว่านั่งรถไปนะคะ ซึ่งมันก็เป็นการเริ่มการออกกำลังกายได้ดีเช่นกันค่ะ นี่คือการที่เราทำให้ทุกอย่างมันง่ายนะคะ แล้วก็สอดคล้องไปกับสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ อีกอันนึงนะคะก็คือการเชื่อมโยงนะคะ นิสัยใหม่ๆค่ะ ให้มันเข้ากับสิ่งที่มันเป็นอารมณ์ positive ค่ะ มันคือการที่เรานะคะได้สร้าง positive นะคะ ในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ celebrate small win ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราค่ะเริ่มสร้างนิสัยใหม่ อย่างเช่นการออกกำลังกายค่ะ บางทีนะคะ แค่เราอะค่ะได้เดินสั้นๆ 5 นาที เราก็อาจจะบอกตัวเองได้ว่า วันนี้เก่งมากเลย วันนี้เยี่ยมมากๆเลย หรือว่าพอเรานะคะได้เดินครบ 5 นาทีแล้วในเบื้องต้นค่ะ เราก็อาจจะบอกตัวเองว่า yes เราทำได้แล้ว แค่นี้ค่ะ มันก็จะทำให้สมองของเรานะคะ รู้สึกอิ่มเอมค่ะ รู้สึกสำเร็จนะคะ และตรงนี้เองอะค่ะ มันก็จะทำให้เราค่ะ มีพลังและมีกำลังใจในการที่เราจะทำอะไรอื่นๆต่อไป สร้างนิสัยแบบนี้ต่อไปค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ step ที่ 3 ค่ะ เขาบอกว่าทำให้ขยายได้มากขึ้นก็คือ grow naturally ค่ะ คือนิสัยใหม่ๆนะคะ บางทีเนี่ยพอเราเริ่มต้นแล้วอะค่ะ เราต้องลองดูค่ะว่ามันจะขยายยังไงได้อีก อย่างเช่นที่เราออกกำลังกายใช่ไหมคะ ตอนแรกเราแค่เดินขึ้นบันได หลังจากนั้นเราเริ่มเดิน 5 นาที หลังจากนั้นนะคะอาจจะเปลี่ยนจาก 5 นาทีเป็นเดินเร็ว 20 นาที และก็หลังจากนั้นหลังจากที่เราคุ้นชินกับ 20 นาทีแล้ว ก็อาจจะกลายเป็นวิ่งได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอะค่ะเริ่มทำทีละเล็กทีละน้อยค่ะนิสัยเหล่านี้ค่ะ มันก็จะเริ่มทำให้เป็นนิสัยที่มันอยู่ในเนื้อในตัวเรา แล้วมันก็จะทำให้เราอะค่ะสามารถขยับขยายนะคะ แล้วก็ขยายไปเป็นนิสัยใหม่ๆ ดีๆ ได้ค่ะโค้ชชมขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ คุณแม่ของโค้ชชมเองค่ะ คุณแม่ของโค้ชชมเองเนี่ยเมื่อก่อนท่านมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะท่านชอบกิน แล้วก็เวลากินแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ เราก็จะเกิดภาวะ ความอ้วนนะคะ ซึ่งมันทำให้เกิดโรคตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวาน แล้วก็การสุ่มเสี่ยงนะคะ ที่จะเป็นโรคหัวใจค่ะ ดังนั้นค่ะ โชคดีมากๆค่ะ ที่คุณแม่นะคะ ตระหนักรู้ถึงสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ไม่อยากมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง แต่เอาจริงๆเลยนะคะ ในช่วงแรกคุณแม่ของโค้ชชมค่ะ เดินเหินได้ยากมาก เพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะค่ะ สิ่งที่ท่านทำนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ค่อยๆไปเดินสวนสาธารณะค่ะ เอาตัวเองเนี่ยออกไปเดินอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งรอบของสวนสาธารณะ ซึ่งตอนแรกบอกได้เลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ยากมากนะสำหรับคนไม่ออกกำลังกายเลย หลังจากนั้นนะคะ คุณแม่ก็เดินต่อไปเรื่อยๆค่ะ ทุกๆวันทำเป็นประจำ และหลังจากที่เริ่มเดินนะคะ มาประมาณ 2-3 อาทิตย์ค่ะ เขาเองก็เริ่มที่จะเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆ และเชื่อไหมคะว่าหลังจากที่เขาเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆค่ะ เขาก็สามารถนะคะ เริ่มวิ่งเหยาะๆได้ และเริ่มไปฟิตเนสลักษณะแบบออกกำลังกายได้ และหลังจากนั้น 1 ปีให้หลังค่ะ แม่ของโค้ชชมค่ะ เขาก็สามารถลดน้ำหนักได้มากกว่า 10 โลเลยค่ะ มันอาจจะเป็นเวลาที่ช้านะคะสำหรับใครบางคน แต่บอกได้เลยว่าสำหรับคนที่มีอายุเกิน 60 แล้วเนี่ย เรื่องนี้มันต้องใช้ใจและก็ความตั้งใจมากๆนะคะ แต่กว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ ที่ลดน้ำหนักได้แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ก่อนหน้านั้นมันก็ต้องเริ่มจากนิสัยเล็กๆค่ะ หรือเรียกว่า tiny habits นั่นเอง ก็คือเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวันค่ะ ก้าวแรกเป็นก้าวที่ยากเสมอ แต่ถ้าไม่มีก้าวแรกเราก็จะไม่มีก้าวต่อไปค่ะ ดังนั้นนะคะโค้ชชมก็เลยอยากจะฝากเทคนิคนี้ไว้ค่ะ ว่าถ้าใครนะคะที่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เรานะคะสามารถเริ่มได้จากก้าวเล็กๆในวันนี้ค่ะ และนั่นนะคะก็คือสิ่งที่เรานะคะได้นำมาเพื่อเป็นบทสรุปนะคะ จบท้ายเพื่อให้ทุกคนได้ไปสร้างนิสัยใหม่ที่ดีๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ กิจกรรมปิดท้ายของคลาสนี้โค้ชชมอยากจะชวนให้ทุกคนนะคะ ได้ลองเขียนนะคะ 3 เทคนิคนะคะ ที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้เนี่ยที่ชอบมากที่สุด ยกตัวอย่างบางคนนะคะ อาจจะบอกว่าชอบเทคนิคของเรื่องการกำจัดความเครียด หรือบางคนอาจจะบอกว่าชอบเทคนิคของเรื่องของ Pomodoro นะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าชอบเทคนิคในเรื่องของ Tiny Habits แบบนี้ค่ะ 3 อย่างอยากทุกคนลองเขียนดู และอยากให้ทุกคนนะคะ ลองเขียนว่า action plan สิ่งที่เราค่ะจะสามารถทำได้เลย และทำได้ทันทีมีอะไรบ้าง ขอ 3 อย่างที่เป็น step นะคะ และอย่าลืมนะคะ เขียนแล้ว ตั้งเป้าหมายแล้ว เราจะต้องทำมันค่ะ การลงมือทำเท่านั้นที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ และท้ายที่สุดนี้นะคะ สรุปจบบทนี้เราก็ได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของการทำ Tiny Habits นะคะ และก็โค้ชชมก็ฝากไว้ในเรื่องของการติดตามประเมินผล และก็การที่เรานะคะได้ทำ reflection กับตัวเองบ่อยๆ ค่ะ มาถึงจบบทนี้แล้วนะคะโค้ชชมอยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ ในบทเรียนบทนี้นะคะ และก็โค้ชชมหวังว่าในเรื่องราวนะคะ ที่โค้ชชมได้เล่าและก็ได้แชร์ไปนะคะ และก็เทคนิคต่างๆ จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ และขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ